ใครๆก็ go ออนไลน์ใช้โซเชียลมีเดียแต่ปัญหาก็คือจะรู้ได้อย่างไรว่าทำอะไรแล้ว work แค่ไหน แผนการตลาดออนไลน์ที่คิดไว้ได้ผลจริงหรือเปล่าจำนวนคลิกจำนวนเพจวิวบอกอะไรเราได้จริง ๆ หรือ แน่นอน ใครก็อยากให้แบรนด์โด่งดัง เป็นที่รู้จักมีภาพลักษณ์ที่ดี แต่เราจะรู้ได้อย่างไร แล้วสิ่งชี้วัดมันคืออะไร จะจัดการข้อมูลปริมาณมหาศาลบนโลกออนไลน์ได้อย่างไร โทสมีเดียจึงค้นคว้าพัฒนาวิธีเพื่อให้ชีวิตคุณง่ายขึ้น จนเกิดเป็น เค พี ไอ โอโลจี ศาสตร์แห่งการวัด เค พี ไอ ออนไลน์ โดยเป็นเครื่องมือที่รวบรวมและทำการวิเคราะห์ทุกข้อมูลบนโลกออนไลน์ เพื่อชี้วัดประสิทธิผล ทั้งยังบอกเรื่องราวทั้งหมดที่เกี่ยวกับแบรนด์ของคุณได้ว่า แบรนด์ถูกพูดถึงมากน้อยแค่ไหน และเขาเหล่านั้นอยู่ที่ใด แบรนด์มีคนชอบหรือไม่ สามารถเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้จริงหรือไม่ ใครมีอิทธิพลต่อ product ของคุณ ระหว่างคุณกับคู่แข่งในโลกออนไลน์กำลังพูดถึงใครมากกว่ากัน เพื่อให้คุณวางแผนรับมือกับสถานการณ์ต่างๆ ที่พร้อมจะพลิกผันได้อย่างทันท่วงที บรรลุจุดประสงค์ทางธุรกิจ พิชิตโลกโซเชียลมีเดียมาร์เก็ตติ้งด้วย เค พี ไอ โอโลจี ศาสตร์แห่งการวัด เค พี ไอ ออนไลน์